เอามาอีกแน่เอามาอีกปลาหมึกนะเอามาอีก
เรากิน เรากินกันสองคนเนาะ ไอ้ข้าวเจ้าไม่รู้มันหลับอยู่เว้ย ผู้ใดว่าเพลง ได้ยินเด้นอนกันดอก
มาอีกมาอีกบอกเขาเจ้าว่าลูก เอามาอีกมาอีก
อืม
เอามาอีกแน่
อืม
เฮ้ยเสียบแต่ว่าเสียบคักเสียบเนี่ย ปลาหมึกร้านไหนก็หอมแท้ แม่ม่านมากแม่ม่านมาก <laughs> บอกเขาเจ้าว่ารู้เรื่องไม่ได้กินสมน้ำหนามัน
แล้วกินด้วยอือหืออร่อยมากเลยอือหืออร่อยมาก อือหืออร่อยมากอืมข้าวสวยชิมดู อย่าว่ากูไม่เห็นเด้ เบิร์ละติแบง
อย่ามาไก่เด้อกูสวบเด้อ
มีอีกบ่แบง เบิร์ละกูกะกลับตัวคู่กูนะ มันหมดแล้วโบเบลูก เบิร์ละกูกลับไปหาหมองคือเก่าแล้วนอนแล้วบัดนี้
มีอีกบ่
นอนกันดอกโอ้เบิร์แล้ววันนี้แม่ ไปหากะเฮากูเว้ย มึงบ่ได้ฮักกูอีหลีดอกสวยกูมาหาก็เว้าให้กูกูก็เครียดแต่ว่า ขนมก็กินกันสองคนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกันสองคน บ่เอิ้นเลย เครียด
มีอีกบ่มีอีกบ่ เครียดตายรถมึงตายอยู่นั่นล่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่ อย่าคิดอีกไว้ขนมอ่ะ
กินอะไรดีวะ อืมมาร์ชเมลโล่ น่ากินจังเลย
แกะเลยแกะแกะสนับสนุนให้แกะอันนี้แกะเลยแซ่บ
บ่เอิ้นนะติ เอิ้นกูแน่แบง แบงเอิ้นกูแน่
อย่าไปเอิ้นมันแกะรถ
ขนมนี่ให้กินคนละคนละคำพอนะ กินน้ำแน่
อย่ามาไก่เด้ออย่ามาไก่กูได้กูสวบมาได้นี่
แบงกูกินน้ำแน่แบงกูให้มือมึงก็ได้แบงเนี่ยเอาได้ให้มือดิให้มือจริงไหม กูให้แท้เห็นว่ากูให้แท้อีสวยเฮ็ดบ่ได้มันยังได้กินเลยอีกข้างนึง อีกข้างนึงสิกูให้สองข้างเลย อย่า ลงไป ลงไป ลงไปขนมเออให้คนละชิ้นพอกินเยอะไม่ได้นะมันผิดนะหมากินขนมคนไม่ได้นะ เอาให้ชิม
เอ้า คือบ่ให้กูเคยมักปึกว่า ปึกคือได้กิน
ติดแขวมึงบ่ต้องกินดอกมันติดแขว
มันเหีย
มึงบ่ได้ดอกมึงบ่ได้ดอกอย่าสิมาหวังของกูข้าวสวยกินน้อยหนึ่งนะมันใหญ่ลูกเดี๋ยวพ่อกัดให้ อืม อืม ชิมดูอืมพอ พอเลย พอ ชิมมันเดียวพอ มันตาย กูยอมรับความตายนี่เบิดละติ
มีอีกบ่มีอีกบ่
หมดแล้วลูกโบเบโบเบ หมดแล้วครับโบเบโบเบไม่มีแล้วครับโบเบโบเบครับ
แกเองได้ป่ะนี่ โอ้เบิดละติว่า กินซ้ำเนี่ยโอ้บ่คุ้มเลย โอ้บ่คุ้มกับการตื่นมากินเลยว่ะได้กินสองตอนเนาะ อืมมาไก่กูเด้มาไก่กูกัดหัวเด้มาไก่กูเด้ ไปนอนกันดอกสร้างบักปึกว่าขนมอยู่นี่ก็เป็นตาลักแต่ว่า ขนมก็เป็นตาลักแต่ว่าว่าแล้วลักบ่ได้ก็ขึ้นที่นอนก็บ่ได้หาหม้องนอนกันดอกกูอ้วนหลายเว้ย ตื่นมากินแล้วก็นอนอย่ามาไก่กูเด้อย่ามาไก่กูเด้อย่ามาไก่กูเด้ มาไก่กูเด้ฮะมึงอย่ามาไก่เด้อย่ามาลักขนมพอเด้ อย่ามาไก่เด้ ไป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 ใส่ก็ไป นี่ไก่กูเด้อนี่ไก่กูเด้อ ไปเด้อไปเด้อปึกเด้ออารมณ์บ่ดีขึ้นหน้าตากูเด้ ไปใส่ก็ไปเด้อ
กูบ่ได้สนใจมึงแหมกูมาเบิ่งขนมมาเซอ เบยขนมคืองามแต่ว่าซองขนมคืองามแต่ว่า มาคูกูเด้กูสู้ตายกันเด้ซ้ำเมียกูบ่ได้ย้านเด้ตอนนี้กูถอยก่อน มีอีกบ่แบงขนมมีอีกบ่แบง บ่มีกูสิกลับไปนอนละเด้
มาไก่กูเด้
เมียกูโหดบ่แบง กูอยากเปลี่ยนเมียเว้ยเฮ็ดจั่งใดวะ เฮ้อบ่น่ามีลูกกับมันเลยคิดละคิดผิดเซ็งเว้ย เฮ้อ อ้วนก็อ้วนบ่งามก็บ่งามผู้ร้ายก็ผู้ร้ายปากดีกะด้อเว้ยย่างกายก็สิสวบ กูรอบ่แบง เฮ้ย เซ็งแท้วะย่างไปใกล้มันอีกกันนะ
อย่ามาไก่กูเด้อย่ามาไก่กูเด้อย่ามาไก่กูเด้ อย่ามาไก่กูเด้ อย่ามาไก่กูเด้ไปได้ก็ไปเด้อไปได้ก็ไปเด้อบักผู้หายไง ย้อนเวลากลับไปได้กูก็บ่เอามึงดอก
กูซอกขยะก่อนแค่มีแนวกิน บ่มีเว้ยหิวข้าวแท้วะ มีหยังกินแหน่วะอยากกินขนมเว้ย แนมหน้าก็บ่ได้มายิงแข้วใส่กูเด้อกูตบกกหูจักบาดเด้
อย่ามาไก่เด้อย่ามาไก่เด้ กูเก่งบ่แบ่ง แกขนมไม่กินนะเร็วๆ ไปอันนี้ก็เป็นตาแซ่บแท้ว่า เอ้ยพุ่นน่ะ เฮ้ยห่อใหญ่ขนาดบอกปึกไปใส่อย่ามาไก่กูเด้
เมียก็บ่ฮักพ่อกินหยังก็บ่เอิ้น เครียดแล้วสองมาตรฐานเฮ็ดหยังก็ผิดเฮ้ยนอนกระดอก